เช็ดมือก่อน กินกับมือไม่เอ็ม
เขามีตะเกียบให้อะ はい、トロ。 This one no sauce. Don't put sauce.
โอเค
ไม่เอาซอสห้ามใส่ซอสใช่ไหม
ห้ามใส่ ใส่ให้โดนไล่ออกเลย
คืออะไรนะ
うん。
ปลา
ซูชิที่นี่นี่เขาคิดราคายังไงอะคะ
เป็นเซตค่ะ3,900มั้ง ได้10 ชิ้นแล้วก็แถมไป1 ชิ้นเป็น11
อ๋อ
ก็อีกชุด 2,000กว่าแต่จะไม่ได้แถม
อ๋อแล้วเราเลือกได้ไหมคะว่ามันเราจะเอาอะไรบ้าง
ไม่นะคะเขาทำให้เลยเนี่ย
<laughs> ไม่ถามสักคำเลยอะ
トイレってね。
อุนี่อุนี่
あ、表、表。うん、わかる。
2 4
うん、いってらっしゃい。
8
はい。
อ่า
スティアライ。
ไง อาริกาโตอู
โอเค
อะไรอ่ะ
้มันยังดิ้นอยู่เลยปะวะ
ไม่ดิ้นหรอกเออมันสดนะ
นี่ดูดิดูดิ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอางี้เลยเหรอ
อุ่นอะไรนะ อีกา
ปลาหมึกเหรอ
What's this?
นั่นดิสกา
Shellfish.
เซลฟี่ออส
Crab.
10แล้ว
เอ็มขอเพิ่มดิ แถมได้ไหม
ก็มีแถมเออ
เอ็มแบ่งกัน อันนี้ไงของแถม
จริงดิ
กินของถูกมาเลย
はい。で、2 sets.
โอเค
OK。
โอเค
はい。
อาริกาโต
โอ้เขาบอกอันนี้ห้ามจิ้ม
インディカップ。
นี่
โอเคครับ
แล้ววาซาบิ
ไหนนับสิ
お、超天気良くなってきた。
หนึ่ง
แล้วอันนู้นน่ะอ๋ออันนั้นไม่เกี่ยว
สอง ไม่อันนี้ผักดอง
スカイツリー。
หนึ่ง สอง
スカイツリー行くって言ってた人よかったね、これ晴れて。
หกเจ็ด
うん、お兄さん今ね。
นี่พอดีแล้วเขาก็จะให้ ชาเขียวใช่ป่ะชื่อชาเขียวป่ะ
ชาเขียวชาเขียว
ชาเขียว
ก็ซุปมันนะคะ
แล้วก็สุก
ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม
ทำไมไม่มีวาซาบิ
แล้วก็ไข่หวาน
กินไข่หวานก่อนนะคะ